สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงสัปดาห์นี้นะครับของลีกเกาหลีใต้ ยุโรป และก็สหรัฐอเมริกานะครับไฮไลท์สำคัญของสัปดาห์นี้ก็คือทีมพรามเบิร์กชเวรินของน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ของเรานะครับที่ครั้งนี้นะครับจะเล่นรอบเพย์ออฟรายการถ้วยใหญ่ของยุโรปก็คือ CEV Cup นะครับซึ่งจะเจอกับทีมมิลาโนของอิตาลีซึ่งมีดาวเด่นระดับโลกอยู่โอ้โหเป็นจำนวนมากเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีโกโนซึ่งได้ MVP ของโอลิมปิก 2024 ที่ผ่านมานะครับและยังได้เป็นทั้งหัวเสายอดเยี่ยมแล้วก็เสิร์ฟยอดเยี่ยมด้วยนะครับนอกจากนี้นะทีมมิลาโนก็ยังมี หมายเลข 17 มิเลียมซิล่านะครับหัวเสายอดเยี่ยมนะทั้งโอลิมปิกแล้วก็ VNL 2024 โอ้โหเรียกว่าชุดใหญ่เลยยังไม่พอนะครับในทีมมิลาโนนี่ยังมีหมายเลข8ฮะอเลสเซียออโรนะฮะคือเซตเตอร์ยอดเยี่ยมของโอลิมปิกแล้วก็ของ VNL 2024 ที่ผ่านมายังไม่พอนะฮะยังมีหมายเลข 11 นะครับ แอนนาเป็น middle block ยอดเยี่ยมโอลิมปิก 2024 ของอิตาลีด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าทีมของบีมนี่เป็นรองอยู่เยอะเลยนะครับ และก็กว่าที่จะเข้ารอบเพย์ออฟมาก็โอ้โหทุลักทุเลหนักพอสมควรเลยนะครับสำหรับทีมเชเวลินของน้องบีม
สำหรับเกมในบ้านที่ผ่านมาทีมน้องบีมก็โดนทางทีมอีโกนูทุบหู 3-0 เลยนะครับแต่ครั้งนี้จะไปเยือนถึงถิ่นอิตาลีและทีมน้องบีมก็จะต้องกลับมาเล่นลีกเยอรมันต่อในวันถัดไปซึ่งขณะนี้ทีมน้องบีมเป็นอันดับหนึ่งในลีกก็คาดว่าจะให้ตัวหลักเล่นในลีกนะฮะส่วน CEV ที่อิตาลีครั้งนี้เดาใจโค้ชกับทีมงานว่าน่าจะให้บีมเป็นตัวหลักคิดว่าคงประเมินกันไว้แล้วขนาดเล่นในบ้านเรายังสู้เขาไม่ได้และตอนนี้เราไปเยือนถึงถิ่นทั้งสภาพกองเชียร์ด้วยแล้วก็กีฬาฝีมือก็เห็นกันแล้วนะครับเขาคาดว่าคงจะไม่ฝืนนักกีฬาตัวหลักอาจจะบาดเจ็บแล้วก็เหนื่อยล้าเพราะว่าวันรุ่งขึ้นกลับไปเล่นที่ลีกเยอรมันซึ่งจะต้องเจอกับทีมเดนเนอร์เอสซีซึ่งเป็นทีมอยู่ในอันดับ3มี50คะแนนเท่ากับสตุตการ์ดทีมอันดับ2คือตอนนี้อันดับ2อันดับ3เนี่ยคะแนนเท่ากันเลยนะครับ50คะแนนก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักของเชเวลินนะครับที่ต้องกลับไปเล่นในบ้าน ก็เดาใจทีมงานโค้ชของ เชเวลินนะครับคาดว่าอิตาลีเนี่ยคงจะเลือกให้บีมเป็นตัวหลักก็ ซึ่งขณะนี้ก็เห็นแล้วนะว่าบีมได้เดินทางไปกับเพื่อนๆแล้วก็ทีมงานไปถึงอิตาลีเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวหลักก็คงเอาไว้เล่นในลีกหรือเปล่าเพราะปีนี้อยู่ในช่วงท้ายๆฤดูกาลแล้วด้วยคาดว่ามีโอกาสเป็นแชมป์สูงก็คิดว่าลีกน่าจะสำคัญกว่า CEV เกมในอิตาลีครั้งนี้คาดว่า ทางทีมงานน่าจะให้บีมเป็นตัวหลักนะครับก็ถือว่าเป็นการเดาใจทีมงานของเชลลีนะเพราะว่าทาง CEV เนี่ย โอ้โหนักกีฬาเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับแต่ละคนแล้วก็ที่สำคัญที่ผ่านมาทีมอุกนูก็ทุบทีมบีมในบ้านที่เยอรมันถึง 3-0 นะถ้าเกิดครั้งนี้ถ้าฝืนแบบสู้กันแบบเต็มที่อะไรประมาณนี้นักกีฬาก็อาจจะบาดเจ็บแล้วก็ล้าแล้วพอกลับมาเล่นลีกเยอรมันเจอกับเดสเนอร์ SC ทีมอันดับ 3 ซึ่งจะเจอกันในวันถัดไปนะซึ่งตอนนี้เขาก็มี 50 คะแนนเท่ากับสตุตการ์ดอย่างที่เรียนเมื่อกี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักก็เดาใจว่าโค้ชก็คงให้น้องบีมเป็นตัวหลักที่อิตาลีนะครับส่วนตัวหลักตัวสำคัญก็คงจะให้เล่นในลีกที่เยอรมันนะครับสำหรับโปรแกรมของวอลเลย์บอลสาวไทยที่เล่นอยู่ในลีกเกาหลีใต้ลีกเยอรมันแล้วก็ลีกในสหรัฐอเมริกานะครับก็ในสัปดาห์นี้ก็ของเกาหลีใต้ก็คงจะมีเฉพาะทีมของไฮพาสของโมเมนะเพราะว่าขณะนี้น้องสองวิภาวีนะครับก็เข้ารับการผ่าตัดก็คิดว่าพักยาวทั้งตลอดฤดูกาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็มีเพียงโมเมคนเดียวนะครับที่เป็นสาวไทยที่เล่นอยู่ในลีกเกาหลีใต้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับโปรแกรมของ เกาหลีใต้นะครับวันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ 17.00 น. 5 โมงเย็นนะครับ IBK Altos นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน High Pass ทีมของโมเมนะครับ IBK ตอนนี้อยู่ในอันดับ 4 นะครับส่วน High Pass อยู่ในอันดับ 5 โอ้โหเรียกได้ว่าตั้งแต่โมเมกลับมานี่โอ้โหช่วยทีมเยอะเลยนะครับก็ขยับขึ้นมาจากท้ายๆแล้วก็ตอนนี้หายใจรดต้นคอทีม IBK Altos แล้วนะครับก็ตอนนี้ของทาง IBK นะครับมีอยู่ 37 แต้ม ส่วนของทีม High Pass โมเมมีอยู่ 30 ก็ในระยะหลังๆนี่ก็ IBK ก็แพ้อยู่เรื่อยนะครับหลังจากนั้นนะครับมาเป็นวันศุกร์ที่ 21 หรือคืนวันพฤหัสตี 1นะศุกร์ 21 ก็คือ 1 นาฬิกานะครับก็เป็นทีมของน้องบีมที่เรียนไปเมื่อกี้ทีม มิลาโนของอีโกนูนะครับอิตาลีนะครับก็เปิดบ้านต้อนรับ SSC พรามเบิร์กชวรินของน้องบีมนะครับอย่างที่เรียนเมื่อกี้นะครับว่าคาดหวังว่าเกมนี้น้องบีมน่าจะได้ลงเป็นตัวหลักส่วนตัวหลักก็อาจจะ ไปไว้ใช้วันรุ่งขึ้นในลีกนะครับก็คาดหมายว่าน่าจะได้สัก1เซตอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นตอนเช้านะครับ 7.00 น.นะฮะก็เป็นลีกของ PBF ของชมพู่นะครับทีมออร์แลนโดวาคิรีของชมพู่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเวกัสทริลนะครับซึ่งคู่นี้ก็ทางชมพู่ก็แพ้มา2ครั้งแล้วนะครับก็ คาดว่าน่าจะล้างตาได้นะครับมาวันเสาร์จากวันศุกร์เรามาต่อวันเสาร์เช้าอีกแล้วนะครับก็จะเป็นลีกของสหรัฐอเมริกานะครับ 7.30 น.เช้าวันเสาร์ที่ 22 ทีมแอตแลนตาของน้องแป้นนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมดิสันนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นงานสบายของแป้นนะครับเพราะว่า เมื่อ 9 กุมภาพันธ์มานี้โอ้โหทีมแป้นก็ชนะเมดิสัน 3-0 สบายๆเลยนะครับหลังจากนั้นมาตอนดึกนะฮะ 23.15 วันเสาร์นะครับกลับมาเชียร์ทีมน้องบีมอีกนะครับก็ทีมน้องบีมอันดับ1ครับจะเจอกับเดสเนอร์ SC นะครับในลีกเยอรมันทีมอันดับ 3 ก็ลุ้นนะครับว่า
จะต้องเอาชนะให้ได้นะครับเพื่อที่จะบั้นปลายก็คือการครองแชมป์ของลีกเยอรมันนะครับหลังจากนั้นก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ23 กุมภาพันธ์นะครับ 14.00 น.จะเป็นทีม High Pass ของโมเมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน AI Pepper โอ้โหขณะนี้ AI Pepper มาแรงจริงๆเลยนะครับล่าสุดทุบ RS นะครับ Red Spark ทีมของเมกาวตีกับบุคลิกนะครับทุบไปถึง 3-0 เลยนะครับก็คงจะเป็นอะไรที่สนุกนะครับเพราะว่าโมเมก็มาช่วยทีมทำให้ทีมสนุกขึ้นแล้วก็ตอนนี้ AI Pepper ก็กำลังมาแรงน่าจะเป็นเกมที่น่าสนุกเป็นเกมที่น่าสนใจบุคลิกวันก่อนโดนทุบบุคลิกอาจจะบอกโมเมเธอช่วยแก้แค้นให้ฉันหน่อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ
ก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในลีกเกาหลีใต้อเมริกานะครับแล้วก็เยอรมันนะครับก็หวังว่าสาวๆที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศนะครับจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับแล้วก็กลับมาพัฒนารับใช้ทีมชาติไทยต่อไปนะครับสำหรับช่องทางในการรับชมนะครับก็ไปที่ Facebook Page Emma X Volleyball นะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งลีก USA ลีกยุโรปทางเพจของเอมม่าก็จะถ่ายทอดเกือบทุกครั้งเลยนะครับส่วนลีก PVF ของชมพู่นะฮะก็สามารถชมได้ทาง YouTube ช่อง PVF ของ Pro Volleyball Federation เลยนะครับส่วนเกาหลีใต้นะครับโอ้โหช่วงนี้ลิขสิทธิ์แรงเลยนะครับก็ถ้าจะดูแบบอย่างถูกต้องมันก็ต้องมุด VPN นะครับมุดเข้าไปชมช่อง Naver Sport นะครับหรือไม่ก็ช่องทางธรรมชาติก็จะมีหลายช่องถ่ายทอดนะแต่บางทีดูอยู่ช่องปลิวเฉยเลยนะครับก็ต้องคอยเปลี่ยนอยู่ตลอดนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับโดยการกดติดตามกด Subscribe ช่องลุงโจ Sports นะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ